เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ หมอลำขวัญใจแฟนๆ ค่ะ แม่เพ็ญนภาก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่า อันก่อนสิกลับก็เลยว่า ลำให้ฟังแหน่ เพราะว่า อันสมัยตะกี้มันบ่มีเพลงตลาด เพลงอีหยังเนาะ ยามเต้ยออกเต้ยเข้าเนาะ ก็เลยอยากว่าให้เต้ยแบบ เต้ยโบราณให้ฟังแหน่ ซะดอก ลูกก็จะได้ไปฟังแล้วก็จะไปแกะเอา
กลอนใดล่ะล่ะ
กลอนนั้น เอาอันก่อนก็ได้ อันเงินเงินเงินใช่ไหม
โอเค
จ้า สิตบจังหวะให้ดอก
นี่ แม่
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
ลำก่อนเนี่ย มันเตยเข้าบ่ได้
เออ เออ โอเค โอเค ลำเข้าดิ
บ่สวด
เอาวงใด เอาวงใด
เอาวงเจ้าของอยู่เหรอคะ
เตี๋ย ใจเกินร้อยเตี๋ย
บอกว่ากลอนกลางทั่วไปกลอนกลางทั่วไป
โอ้ ขวัญใจแฟนโอ้ โอ้ โอ้ กลอนกลาง
อันนี้มันเป็นกลอนกลางทั่วไป สามารถใช้ได้ทุก
ทุกเวที
ใช่
ทุกวง
ก่อนสิไปในห้อง ขอฉลองคำกลอน ขอวอนท่านประสานทรง พระไตรรงค์ให้เหลี่ยมเก่า พระองค์เจ้าจงเจริญ เทื่อบทกลอนขาดเยิน เดินบ่ม่วนมันกวนหู โปรดอันดูอาจารย์ฉัน ผู้ประพันธ์ไปยังน้อย แนวเป็นแสงหิ่งห้อย บ่คือแสงพระจันทร์แจ่ม ของเพิ่นแหลมบ่ค่อยตู่ ของตู่หมู่บ่ค่อยงาม ใจหากใสคือดังน้ำผุดพองบริสุทธิ์ สะดุดคือใจคนดังสายชนน้ำ ผู้ติดตามฟังเรื่องได้ยินเสียงออกอากาศ มื้อนี้ญาติพี่น้องเสียนหาผู้แสดง บ่ว่าฝนว่าแล้ง ไปถึงที่ถ้ามีงาน ลูกอีสานเป็นฉายา ชื่อเสียงก็ดังก้อง เพ็ญนภาเป็นนามเขา ให้จำเอาเด้อพ่อใหญ่ ชื่อบ่ตรงกับใจ ขออภัยไว้ล่วงหน้า เด้อลุงป้า พ่อแม่เฮา ในคืนนี้
ไปเต้ย
โอ้เงิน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  ใช่ โอ้เงิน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  อำนาจเหลือเกินคนปรารถนา ทุกคนอยู่ในโลกา ทุกคนอยู่ในโลกา และบ้านนอกบ้านนา ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าที่ไหน ต้องการแต่เงิน เอาฟัง ฟัง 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 เอาฟัง ฟัง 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 เสียงนี้ที่ดังมาอีกแล้วนะ เสียงนี้ที่ดังแว่วมา เสียงนี้ที่ดังแว่วมาจากสาวบ้านนา หัวอกระทมรักแล้วไม่สมใจปอง อกหักละเพราะเธอแล้วนะ อกหักแล้วเพราะเธอแล้วนะ สงสารเมตตาเพ็ญน้องได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจ ความรักอยู่ในดวงใจ เหตุไฉนไม่รักฉันเลย ไม่รักฉันก็ไม่ว่า ขอผ้าเช็ดหน้าละไว้ดูสักผืน เลิกรักแล้วจะส่งกลับคืน เลิกรักแล้วจะส่งกลับคืน ขอผ้าสักผืนไว้ดูต่างหน้า พอยอดชีวาของน้องนี่เอ่ย เป็นเขยไผนอ เขยไผนอ มันจังสิคอง เมื่อเป็นเขยสาวนอแม่น้อง ทางบ้านละว่าจังใดละคนไคๆ คือเจ้าเสี่ยวไผนอไปซ่อนบอน เอานางลำไปเป็นคู่ซ้อนน้อยนอนกิ่งสิอุนนสั้นดอกวนาพี่ชายนา หางตาเจ้าสักไทยใน
เชื่อ
ไผหมอลำแม่จะบ่อยากได้ มันเจ็บในใน ใจไผมันเจ็บในใน หัวใจน้อง หัวใจน้อง
มาม่วนเลยเนาะ นี่ล่ะ หาฟังยากค่ะ หาฟังยากค่ะ กลอนลำแบบนี้ เพราะว่าซุมื้อนี้มันห่างหายไปแล้วค่ะ อัน อาจารย์ได้แต่งให้นะแม่ กลอนเนี่ย
กลอนนี่ตั้งแต่สมัยอีแม่ทองใบ ก็อีแม่ทองใบ ตั้งแต่อีแม่ไปเรียนลำทีแรก
โอ้ ผู้สอนลำเลย
แม่น
ป้าคือจำได้คัก
แม่ทองใบกับอีพ่อจันเผาเป็นผู้เป่าแคน กับเมียเพิ่น
กลอนกลางได้แม่
กลอนกลาง
ที่ลำว่าหั่นน่ะ
อ๋อ
อาจารย์ใด
กลอน อยู่วงไหน กลอนกลาง กลอนนี่เนี่ยตั้งแต่สมัยป้อมเพชรมิตรนิยม
ป๊าด เกิดบ่ทันดอกข่อย <laughs> เอา เกิดบ่ทันดอกข่อยอะ ฟังได้ซื่อก็คือสิเก่าแล้วล่ะซั่นเนาะ
แม่น หากินได้ตลอดกลอนซุมื้อนี้ เพราะว่า แม่นบ่ บ่มีชื่อมัน
อันเฮาถอด สามารถถอดได้ติ ไปวงหันวงนี้ได้ติ อันจะกลอนแน่นะ อันเต้ยแม่ เต้ยโบราณแม่แม่ เต้ยโบราณนั่นแม่ อีกเดียว ที่เจ้าเต้ยให้ข่อยฟังมื้อนั้น
ได้เพลงของไวโพจน์หยัง
อ๋อ
อันละ อันละ อ่ะ สาม สี่
จิตใจน้องเป็นวังเวง จิตใจน้องเป็นวังเวง พอได้ยินเสียงเพลงของไวพจน์ ทุกคนน้ำตาไหลหยด ทุกคนน้ำตาไหลหยด ได้ยินไวพจน์ร้องสาละวัน โอ้โอแสนแสบจริงๆ รุ่งเพชรแหลมสิงห์ลองวาสนา ทุกคนต้องหลั่งน้ำตา ทุกคนต้องหลั่งน้ำตา โอวาสนานอนดิ้นนอนแด โอวาสนานอนดิ้นนอนแด แน่ๆ ล่ะพี่ชายเอ้ย พอตะเหลียวเห็นหน้า ขาวมาคือจังกระดาษ พออยากวาดรูปไว้เอาไปให้อีแม่แยง ดอแดดอแดดองแดง ดอแดดอแดดองแดง สิให้นางแต่ง จักกือสิตาตีนศีลมือ แต่งเอาพี่ชายสอน กินบ่เป็นสาวนางลำน้องกะสิป้อนละคันจะนอนบ่หลับ สาวนางลำน้องกะสิกล่อม หอมบ่หอมน้องกะสิก้ม ดมอายอยู่ยังคืนสั้นดอกวนาพี่ชายตา ให้ตาเจ้าสักเทเนย เมื่อเป็นเขยทางหนองเรือบอกะลือบ่พอ ใจเจ้ากะลือบ่พอ คันใจอ้าย คันใจอ้าย
เลิศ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  หมายคือมีหนองเหลียหนองหยังเตี่ย เฮาสามารถเอาคำใส่ได้ติแม่
แม่น
สามารถเอาชื่อเอาหยังเฮาใส่ได้
แม่น
ค่ะ ประทับใจ ประทับใจครับพี่น้องค่ะ
ลีลาต่างหากดี
เอาเต้ยแบบนี้ก็มีเต้ยลานำติแม่
ว้าย ว่าบ่ได้เนาะ <laughs> บ่แม่นศีลสิมาแล้วติ
โอ้ ว่า
เต้ยลาบัดยามสิเมือหั่นบ่
เออ
โอ้
แม่น
บ่ได้เต้ยเพลงตลาดคือจั่งซุมื้อนี้
บ่เลย
ก็ดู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 ขึ้นจั่งซี้ติ
ลา ลาไปก่อนเด้อ ขอลา ลาไปก่อนเด้อ ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่คน ลาก่อนแฟนๆ ทุกคน ลาก่อนแฟนๆ ทุกคน จงมีสุขล้นร่ำรวยเงินทอง สร้อยแหวนเป็นกองหลั่งไหลเทมา ฉันขอลา เมือบ้านจะลำบ่หวานอย่าได้ปล่อยจม ลำบ่สมราคาค่าจ้าง ค่าจ้างเอ้ยค่าจ้าง ค่าจ้างเอ้ยหลานน้อย อย่าจมน้ำ เอาจำละจำไว้เถอะนะ ขี้แตก
ขนาดนี้ให้เจ้าของนี่
อ่ะ เอาลงมาอีก เอาลงมาอีก
ลาไปก่อนเด้อ ขอลา ลาไปก่อนเด้อ ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่คน ลาก่อนแฟนๆ ทุกคน ลาก่อนแฟนๆ ทุกคน จงมีสุขล้นร่ำรวยเงินทอง สร้อยแหวนเป็นกองหลั่งไหลเทมา ฉันขอลา
ลำบ่หวานอย่าได้
ปล่อยจม ลำบ่สมราคาค่าจ้าง ห่วย ค่าจ้างเอ้ยค่าจ้าง ค่าจ้างเอ้ยหลานน้อย อย่าจมน้ำ เอาจำละจำไว้เถอะนา เอาจำละจำไว้เถอะนา ฟ้าเหลื่อมนั้นหนาเป็นถิ่นสถาน นั่งรถยังไม่ทันนาน นั่งรถยังไม่ทันนาน ถึงถิ่นสถานละไม่ทันได้เบื่อ อำเภอหนองเรือถิ่นเกิดพักกาย เชิญคุณยาย คุณป้า คุณลุง คุณอา จำไว้ให้แม่น ไปขอนแก่นอย่าลืมไปแวะบ้าน แวะบ้าน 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 นี่หลานน้อยสิอยู่คอย จะนั่งใจลอยคอยลุงคอยป้า หากมีเมตตาเชิญไปยามใด รับรองน้ำใจบ่มีแลง
เอ้ย เต้ยลาเนาะ ป๊าด อันเอาไปตาไปใส่อันเต้ยลาหมอลำไปตาเอาไปใส่ตอนท้ายๆ อยู่ดิ แบบว่าร้องเพลงตลาดมาเบิดแล้วตอนท้าย ตูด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 ูเนาะ
พวกเต้ยลานี่มันสิเข้าไปอยู่ในวงโปงลาง ทุกวงสิมีเต้ยลาเข้ามานี่ เขาสิเอาเต้ยของโบราณนี่มาใส่แม่
แม่น เห็นแต่ในโปงลางล่ะ
แม่นค่ะ
แต่อันคันวงหมอลำแบบว่า แอวลั่นปัดบัดนี้ก็จบนั่นก็ตูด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 ูไปเนาะ ก็สิเป็นเอกลักษณ์ไปอีก
แต่ละแต่ละแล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 แต่
อาจารย์ทองใบนี่เป็นอันคนหนองเรือบ่คะ
แม่น บ้านเดียวกันกับอีแม่ เพิ่นเป็นลูกศิษย์อัน
ก็เลยได้เรียนลำอยู่หั่น
อินตาไทยราษฎร์พุ้นล่ะ ตั้งแต่รุ่นมันสิมีอันรุ่นนั้นมันสิมีแม่อีแม่พร้อม แม่
โอ้ ทำพ่อแม่ไป
แม่ทองใบ เนี่ย แล้วก็อีพวกอีพ่อเยี่ยม แม่ใหญ่อันปฐม แม่ใหญ่ถม
เอาลูกศิษย์พ่ออินตานี่หลาย หลายเนาะวันนี้ ทำพ่อแม่ไปรัตนศิลป์ว่าบ่ของบ่คานเนาะ ว่าง่ายแบบบ่ได้ฝึกเลยเนาะ ไปคือว่าได้เลยบ่แม่
เนาะ นั่นมันก็ว่าไปทำนองคล้ายๆ กันไป
อันไปอยู่นกยูงทองก็เป็นอีกแบบหนึ่งของแม่ หวาน
เออแล้วช่วย
อยู่รัตน
ช่วย
เออ อยู่รัตนศิลป์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามักอยู่ได้สาวไต้หวันน่ะ อันออกมาเป็นผู้ป่วยแหม ออกเป็นผู้ป่วยแต่ว่าก็
มักตอนแบกกระบะติ
อันไหน <laughs> โอ้ อันเพลงหยังเกาะ เพลงอีหยังก่อน ใส่กระบะคนน่ะ
โอ้ บ่ส่วง
แม่ยายกุหลาบแดงก็ไม่เชื่อนี่
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
แม่ยายเพชรนี่หยังฮะ
อ๋อ
อย่ามาตอแยติ
เออ อย่ามา
ตอแย
ข้อยเป็นคนเมืองอุดรเนี่ย อ้าว สว่าง
ในยุคนั้น อันนกยูงทองแหม สาวไต้หวัน แต่งตัวเป็นคนป่วยอีหลี แล้วปากฟ้าวออกมาแหม ลิปบ่ทาแหม แล้วมันสมบทบาทเนาะแม่เนาะ ซุมื้อนี้จักแม่นหยัง อันเบิ่งบ่ออกเลย ผู้ใดเป็นคนรวย เป็นคนจน
จักว่าผู้ใดจน จักผู้ใดรวย ส่ำกันหมด
เหลี่ยมยาบยาบติ ตลกแฮงงามมื้อนี้ ซุมตลกแฮงเอว่าคักติ ข้อยนี่ล่ะวะ
สิว่าเจ้าของงามปานนั้น
งามบ่งามแล้วใส่เครื่องเพชรไปมั่นใจเด้อครับมัน
เออ บอกพระเอกปิ่นทอง ว่าไปยังว่า มาเอาอันนี้มาติ มาเอาอันนี้แม่
เอาว้าว
เออ มาเอาว้าวแม่ เอาไปเลยนี่แม่ บ่ต้องขอ บ่ต้อง
เอา คนเป็นไทยมันติ
เออ
เอา
ไอ้ที่ใจง่ายปานนั้นเนาะ
อ้าว บ่แม่น
ข้อยฮู้เรื่องมาแล้วติ
เบิ่งเนี่ย โอ้ย บัดมัน
ในหนังผู้ดี
ในหนังคือมาหล่อแต่บัดปิ่นทองนี่เอาไปเลย บ่มัก บ่มัก
เขียดบักขีกก่อน คนก็สงสัยมันหยังเขียดบักขีกว่าซั่น
เออ เขียดบักขีกนี่ล่ะ
เป็นจังใด
เขียดบักขีก ขีดตำปาด เขียดบักขีก
โอ้ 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 เขียดตำปาดอะติ
บ่ เขียดบักขีกมันสิเป็นลายเขียวๆ ขีดตำปาดมันสิเป็นสี
เหลืองๆ
ทองสีนั่น
ข้อยบ่ค่อยเห็นเด้ อันเขียดตำปาดนี่ข้อยย้าน ย้านเด้แม่
น้ำ
มันโดดใส่คนแหม มันโดดใส่เฮาแล้วบ่ย้านเฮาได้เขียดตำปาด
ถ้ามันเข้าไปในห้องน้ำเนาะ มันโดด
<laughs> เอาล่ะ ข้อยฮ้องเด้อค่ะ
เออ
อันละค่ะ อันละค่ะ อันละค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ประทับใจ ประทับใจครับพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณแม่เพ็ญหลายๆ ค่ะ สำหรับเกร็ดความรู้วันนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอกาสหน้าสิเป็นอันใดฝากติดตามแม่เพ็ญไว้นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ